เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย สัตว์ก็มีชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาพร้อมกับมนุษย์ รักสุขเกลียดทุกข์ กลัวตาย วัว เป็นอาหารของมนุษย์ หมูเป็นอาหารของมนุษย์ ไก่เป็ด ปลาปูเป็นอาหารของมนุษย์ มนุษย์กินชีวิตของสัตว์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย มานานนับล้านปีแล้ว มนุษย์ใช้มีด ใช้ขวาน ใช้ศาสตราวุธต่างๆ ทำร้ายชีวิตของคนอื่น สัตว์อื่นมาเป็นอาหารของตน นกบินอยู่บนฟ้า ปลาอยู่ใต้น้ำ มนุษย์สามารถที่จะเอามากินได้ สิ่งที่อยู่ในดินในรู ก็ขุดขึ้นมากินได้ บางทีก็เลี้ยงเป็นฟาร์มเพื่อที่จะเป็นอาหาร เช่น ฟาร์มไก่ ฟาร์มหมู ฟาร์มวัว ฟาร์มควาย ฟาร์มเป็ด ฟาร์มนก จิ้งหรีด ตุ๊กแก เราเลี้ยงเป็นฟาร์มเพื่อที่จะนำมาเป็นอาหาร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิต มีชีวิตอยู่เพื่อต่ออายุต่อลมหายใจให้กับมนุษย์ทั้งสิ้น แต่ว่ามนุษย์ไม่กินกันเอง มนุษย์ฆ่ากันเองแต่ไม่กินกันเอง ไม่มีใครเอาเนื้อมนุษย์มาต้มยำ เอาตับไตไส้พุงมนุษย์มาต้มยำ เอาสมองมนุษย์มาต้มยำกินเป็นอาหาร เหมือนกับสมองลิง อุ้งตีนหมี เหมือนกับน้องวัว เหมือนกับ เครื่องในวัวควาย ไม่มี นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะมนุษย์เนี่ยรังเกียจ สิ่งที่ตัวเอง กินเข้าไป รังเกียจมากๆเลย มันไปเป็น เนื้อหนังมังสาของเราแล้ว ตัวเองนี่แหละ รังเกียจตัวเอง แต่ไม่รังเกียจ ในการเบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่รังเกียจในการ ที่จะต่อชีวิตให้เขา เป้าหมายปลายทางของการต่อชีวิตให้วัวให้ควายให้เป็ดให้ไก่ ก็เพื่อที่จะมาเป็นอาหารของตัวเองนี่แหละ หาประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ จนกระทั่งเรามามองดูว่า มนุษย์เนี่ยจะโหดร้ายเกินไปหรือไม่ ที่มอง อะไรไม่เข้าใจ จนกระทั่งชีวิตของเขาเนี่ย ก่อให้เกิดเวรเกิดกรรม ก่อให้เกิดความทุกข์ ทรมาน จริงอยู่บางครั้งบางทีอาจจะเป็น รายได้ อาจจะเป็นอาชีพ แต่อาชีพที่อยู่บนพื้นฐานของการฆ่าชีวิตคนอื่นนั้น เป็นอาชีพที่ ผูกเวรผูกภัย ไม่จบไม่สิ้น เราจะไถ่ถอนบาปกรรมเหล่านี้ ได้อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับใจของเราว่า เราพอใจอย่างไร เราอยากจะต่อเวรต่อกรรม ข้ามภพข้ามชาติ หรือเราต้องการอยากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอื่น มีหลายคน เลี้ยงไก่เอาไว้เชือด ว่าเป็นอาหารเขาก็สำนึกในบุญคุณของไก่ และบาปกรรมที่ตัวเองได้ทำเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเอาไว้เชือด แล้วก็ได้กำไรได้เงินได้ทองมาเป็นการประกอบอาชีพ ไม่ได้เป็นสัมมาอาชีพนะ เพราะว่าเป็นการค้า สิ่งที่มีชีวิต เป็นการค้าขายศาสตรายาพิษพวกนี้ถือว่าเป็นมิจฉาชีพ ทำให้เกิดเวรเกิดภัย เพราะฉะนั้นจะต้องมีวิธีชดเชยแม้จะชดเชย เราจะไม่ได้ทำเองก็ตามชดเชยก็ตาม แต่เราก็ต้องแผ่เมตตาว่าเราได้กินสัตว์น้อยใหญ่เข้ามาเป็น อาหารในร่างกายเราแล้วขอให้สัตว์น้อยใหญ่ที่ แปลงมาเป็นเลือดของเราเป็นเนื้อของเรา เป็นชีวิตของเราเนี่ยอย่าได้มีเวรมีภัยต่อกัน สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาทุกครั้งนั่งสมาธิภาวนาแขนขาของเราอธิษฐานอย่าให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเขามาอยู่กับเราแล้วก็ให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศล จากเรา นี่คือสิ่งที่อาตมาภาพ อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลาย เปลี่ยนอาชีพได้เราก็เปลี่ยนเป็นอาชีพที่เป็นบุญมากขึ้นถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็แผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลให้เขาถึงเวลาหนึ่งเราก็ควรจะได้ข้อคิดกับชีวิตที่ผ่านมาขอเจริญพร